เอาล่ะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมซีเหมือนเดิมนะฮะและในวันนี้นะครับเราจะมาสอนทำร่าง Faiz Accel นะครับแล้วก็ Faiz Blaster แล้วก็ตามด้วย Kaixa ฉบับขี่หุ่นนะครับ ก็ก่อนจะไปเริ่มคลิปกันนะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ดูคลิปให้จบนะฮะจะได้ไม่ต้องพลาดตรงไหนไปนะครับแล้วไม่ต้องไปถามในเมนต์นะครับเพราะว่า ไอ้บางอย่างที่ถามมาเนี่ยมันอยู่ในคลิปอยู่แล้วเนาะก็ เราจะมาเริ่มกันที่ Faiz Accel กันก่อนเลยนะครับ วิธีการทำ Faiz Accel นะฮะของที่เราต้องใช้นะครับก็คือ นี่ เป็น ของ Accel นะครับซึ่งมันอยู่ตรงนี้ ไหนวะ นี่นะครับจะเป็นเกียร์ชิ้นนี้นะครับ Faiz Accel วิธีการหานะครับให้เรามาตรง NPC คนนี้นะครับ NPC ที่มีชื่อว่า Tag Monster นะครับ ให้กดคุยกับเขานะฮะ แล้วให้เราไปเลือกตรงที่ไซก้านะครับนี่ไซก้าจะมีของ drop ทั้งหมด 3 อย่างนะครับคือ ไซก้าซีทอนฟา เอแล้วก็ Accel นะครับแล้วก็ไซก้าโมบายนะครับ ถ้าเราโชคดีจะทำร่าง Accel เนี่ยเราก็จะได้เกียร์ Accel มาเลย แล้วพอเราได้มาเสร็จนะครับให้เรามาที่ ตึก Smart Brain ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็จะ
Deformation.
เจอ NPC ทาคุมิที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับใช้ทำร่าง Accel นะฮะ พอเรามีแล้วเนี่ยเราต้องใช้ของอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Smart Serum ซึ่ง drop ได้จากพวก Riot Trooper นะฮะ หรือไม่ก็ Unfenox นะครับ แล้วก็มีวิธีหาอีกวิธีหนึ่งนะฮะให้เราไปที่ NPC ตรงนี้นะครับ Smart Serum นะครับวิธีหา Smart Serum อีกวิธีหนึ่งก็คือให้มาคุยกับ NPC คนนี้นะครับ โดยของที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือ ไอ้กล่อง Smart Box นะฮะก็คือกล่อง อันนี้นะฮะ Smart Crate เดี๋ยวผมแปะรูปเอาไว้ให้ โดยใช้ทั้งหมดกล่อง 4 อันต่อ 1 Smart Serum นะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วเขาก็จะให้ Smart Serum เรามานะครับพอเรามีแล้วก็ กลับมาที่เดิมนะครับก็คือบนนี้ ปึ๊บ <coughs> แล้วของที่ต้องใช้อีกอย่างนะครับก็คือเงิน 120,000 หรือว่า 150,000 นี่แหละผมจำไม่ได้ละ เท่านี้เราก็จะได้ร่าง Accel มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวตามไปที่ร่างต่อไปเลยนะครับก็คือร่างไฟบาร์นะฮะ วิธีการทำนะครับก่อนอื่นให้เรามาที่ยิมก่อนนะฮะ ฟื้ ให้เรามาที่ยิมนะครับ แล้วก็ เปิดเช็คในตัวเรานะครับ ว่าเรามีของ2อย่างนี้หรือเปล่านะฮะ ของชิ้นแรกก็คือ ไอ้ Faiz Mobile นะครับ แล้วก็ของอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือ Faiz Ace นะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่มี Faiz Ace นะฮะ ให้มาคุยที่ NPC คนนี้นะครับ นี่ แล้วก็คุย ให้เรามาตรงที่ Smart World นะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะฮะ แล้วก็ไปที่ Faiz Ace นะครับ ตรงนี้ ของที่ใช้ครับ Faiz Ace นะครับ ก็คือ Smart Serum 12 อัน Smart Card 3 อันนะฮะ แล้วก็ Smart Data 32 อันนะฮะ โดยที่ของพวกนี้ก็แบบที่บอกไปนะครับ drop จากพวกมอนในโลกไฟนะฮะ เราจะแปะรูปเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ใช้เงินอีก 150,000 นะฮะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่สำคัญเลยก็คือเกียร์ไฟนะครับ ซึ่งเป็นเกียร์ส่วนหัวนะฮะ พอเรามีเกียร์ไฟเสร็จให้เรามาคุยที่ NPC คนนี้นะครับ แล้วก็ มาตรงที่ช่อง Refine นะฮะ แล้วก็ตีบวกเกียร์ไฟให้ถึงบวก5นะครับ พอตีถึงบวก5เสร็จก็ ให้เรากลับมาที่เดิมนะ ให้เรากลับมาตรงนี้นะครับ ตรงที่ Summon Delta นะครับ แล้วก็ มากดคุยตรงนี้นะฮะ ถ้าเรามีของตามนี้ครบนะครับ ก็คือ ไอ้ไฟ Mobile นะฮะ บวก5แล้วก็ไฟเอทเราก็จะได้ร่างไฟบานมานะครับ วิธีการใช้ก็กดตัว T นะฮะ กดรูปไฟแล้วก็เลือก ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะฮะ คือวิธีการทำไคสะคีหุ่นนะครับ ง่ายมากครับ ให้เราแปลงร่างเป็นไคสะนะ แปลงร่างก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะพากลับไปตรงนู้นก่อนนะฮะ ไป โอเค พอเรามาถึงตรงนี้เสร็จนะครับ ให้เรามาที่ตรง NPC ครับของนะครับ ในการทำไคสะคีหุ่นนะฮะ ให้เราครับเกียร์ชิ้นนี้นะครับ มาตรงที่ Smart World แล้วก็ เลื่อนลงมานะฮะ แล้วก็ มาครับตรงนี้นะครับไคสะช็อตนะฮะ โดยวิธีการ craft นะครับก็คือ ใช้ Burning Undead Heart 24 อันนะครับ Smart Case 64 แล้วก็ Smart Data อีก 12 อันนะครับ แล้วก็เงิน 15,000 นะฮะ พอเรา craft มาเสร็จนะครับ เราต้องตีบวกเกียร์ให้ถึง 5 นะครับ พอเราตีบวกเกียร์ให้ถึง 5 เสร็จก็ อีกชิ้นหนึ่งที่เราต้องใช้นะครับ คือไคสะ Mobile นะครับ เราก็ต้องตีบวกให้ถึง 5 เหมือนกัน หลังจากนั้นเราก็ให้มาที่ช่องใส่เกียร์นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนข้างบนนี้นะครับ ให้เป็น เกียร์ที่เราทำมาก็คือ ชิ้นนี้ ชิ้นบนก็คือไคสา Mobile นะครับ แต่ต้องบวก 5 นะฮะ แล้วก็ชิ้นล่างก็จะเป็น Kaixa Shot นะครับ วิธีการใช้นะฮะก็ คลิกขวาแล้วก็กด skill C นะฮะซึ่ง ผมใช้กับ Kaixa Shot ไม่ได้นะฮะเพราะว่า ผมทำไม่นี่ไปละเอา Kaixa Mobile ทำ Next Belt ไปละ เราใช้ Next Belt แทนก็ได้นะฮะเพราะยังไงมันก็ดีกว่า วิธีการใช้นะครับให้เราคลิกขวาแล้วก็กด C พอกดมาก็ จะขี่หุ่นแบบนี้นะฮะแล้วก็กดตีรัวๆได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะวันนี้มาไวไปไวสำหรับวันนี้ไปละ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบนะครับก็ ทางช่องเรานะครับมีกลุ่ม Discord ให้เข้าแล้วก็มี กลุ่ม Roblox เอาไว้ขายเสื้อนะฮะส่วนกลุ่ม Discord เนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ